อาหารที่คนเป็นเบาหวานควรหลีกเลี่ยงมีอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนึ่งเลยค่ะก็คือข้าวเหนียวนะคะรู้ไหมคะว่าข้าวเหนียวอะค่ะมีค่าน้ำตาลที่สูงมากเลยนะคะสูงกว่าข้าวขาวที่เราทานอีกนะคะเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เป็นเบาหวานนะคะควรหลีกเลี่ยงนะคะสามารถทานได้นะคะแต่นานๆทานครั้งดีกว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเราทานไปค่ะค่าน้ำตาลขึ้นแน่นอนนะคะ สองค่ะผลไม้ที่เป็นสีเหลืองนะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยขนุนหรือว่าทุเรียนนะคะเพราะว่าผลไม้ที่เป็นสีเหลืองอะค่ะจะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลีกเลี่ยงดีกว่านะคะแต่ถ้าอยากทานจริงๆก็นานๆครั้งก็ได้นะคะแต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่านะคะเพื่อที่ค่าน้ำตาลของเราค่ะจะได้ไม่ขึ้นนะคะ สามค่ะก็คือนมเปรี้ยวนะคะรู้ไหมคะว่านมเปรี้ยวค่ะน้ำตาลสูงมากๆเลยนะคะลองไปสังเกตดูข้างกล่องหรือว่าข้างขวดดูนะคะว่าปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่เป็นเบาหวานนะคะที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงดีกว่านะคะงดดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปค่ะน้ำตาลมันจะยิ่งขึ้นสูงนะคะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วค่ะญาดาเองค่ะดูแลคนที่เป็นเบาหวานนะคะด้วยตัวนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะกลูแคร์ค่ะตัวกลูแคร์ตัวนี้ค่ะจะช่วยเรื่องเบาหวานความดันไขมันโดยตรงนะคะใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าฝากไว้ด้วยนะคะกลูแคร์จ้า